สวย นี่มาเด มาเด มาเด เข้ามาเท่าไหร่ครับมาดูกันครับชุดนี้ครับ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบห้าครับ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตชาว พี จี สล็อตกันด้วยนะครับวันนี้เฮียเมากลับมาแล้วนะครับมาเกม Battleground Royale นะครับ มารับชมกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับไปครับไป วันนี้มีมาร้อยเดียวนะครับเดี๋ยวมาขอโต้ก่อนแล้วกันนะครับสิบไม้ครับไป ล็อกเป้ามา สวยครับล็อกพยาบาลชุดนี้ครับ โอ้มาดีครับ คูณสี่ไปแล้วครับ คูณรัวๆเลยครับจังหวะมานี่สุดๆเหมือนกันนะครับเกมโดดร่มนะครับ โอ้โห เอาไม่อยู่แล้วครับ คูณสิบไปแล้วครับคูณสิบเอ็ดไปแล้วครับ คูณสิบสองไปครับโอ้โหชุดแรกครับ คูณต่อเนื่องสิบสองครับ หนึ่งพันสิบสี่บาทเข้ามาก่อนครับ เอาไปต่อ โอ้ยังล็อกอีกนะครับ นึกว่าจะล็อกอีกครับ โอ้ไหลดีครับ ล็อกอีกแล้วครับแบบนี้ รู้เรื่องครับ ล็อกแบบนี้รู้เรื่องครับคูณสิบอีกแล้วครับ โอ้โหล็อกเป้าดีมากครับวันนี้เป็นอะไรสักทีครับ คูณสิบห้าไปแล้วครับ คูณสิบหกเลยนะครับ ห้าร้อยยี่สิบสามครับ อ๋อมาเคาะกันบ้างมาเคาะกันบ้างนะครับมีทุนแล้วนะครับไม้ห้าสิบไป สวย โอ้วายชุดนี้ดีครับ สองร้อยห้าสิบเข้ามาครับไม้หกสิบครับโอ้โห คูณรัวๆครับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสองครับ มาละร้อยต่อไปป่ะ เอาลุ้นฟรีครับ ลุ้นฟรีเข้ามาแตกหมื่นหน่อย ลุ้นฟรีเข้ามาแตกหมื่นหน่อย นี่ฟรีเข้ามาครับ สวยครับ สวยครับ ไปต่อครับไปต่อ สวย นี่มาเด มาเด มาเด เข้ามาเท่าไหร่ครับมาดูกันครับชุดนี้ครับ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบห้าครับ เหลืออีกสามไม้ สวยครับ โอ้โหไม่เข้าครับ สวยครับ สวยครับ ได้มาชุดนี้ครับได้เท่าไหร่มาดูนะครับ สามพันห้าครับดูไม้สุดท้าย ดูรางวัลรวมครับ ชุดนี้ครับ scatter ไม้สองร้อยครับหนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบครับ โอ้โห ไปดูต่อไม้สองร้อย ล็อกมาเด ล็อกมาเดคูณสามไปก่อนครับ คูณสี่ไปก่อนครับ คูณห้าไปก่อนครับ คูณหกไปก่อนครับ เจ็ดไปดิ แปดไปดิ โอ้โห มาครับ ห้าพันสามร้อยสี่สิบครับ เอาละครับได้คูณต่อเนื่องแปดมานะครับบวกมาทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันสี่สิบหก นะครับโอ้โหถือว่าเยอะมากๆนะครับ เอาละครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไปคอมเมนต์โดนใจกันด้านล่างด้วยนะครับผู้ที่คอมเมนต์โดนใจนะครับมีรางวัลให้นะครับ แล้วก็ขอฝากนะครับช่องเฮียปุ๊สาธุเก้าสิบเก้าด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์และเทคนิคการเล่นนะครับค่าย พี จี มันๆจากเฮียเมานะครับ วันนี้ก็บวกมาทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับก็ถือว่าพอใจแล้วนะครับวันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ